วันนี้ผมอยู่ที่เต็นท์รถนะครับ เต็นท์รถ จะมาดู Civic Coupe คันสีเหลือง แต่ว่ามีเจ้าของแล้ว ซื้อไม่ทันครับ คันนี้สวยมากเลยนะครับ สีสวย สีเหลือง ไม่แน่ใจว่าสีเหลือง spoon หรือเปล่านะครับ ใส่ล้อที คันนี้เห็นลงขายอยู่สามแสนกว่าบาท ถ้าไม่แน่ใจน่าประมาณสามแสนเจ็ดนะครับ สีสวยมาก กระจกทรงวิชั่น สวยมาก ที่เต็นท์นี้เขายังมีรถคูเป้อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มาดูอีกคันครับ ผมว่าคันนี้น่าจะของเยอะอยู่ เห็นแวบๆเป็น อันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับ อันนี้ อันนี้รถของทางเต็นท์ คูเป้สีดำ ผมขอดูภายในก่อนเลยแล้วกัน ขนาดคิ้วประตูยังใหม่เลยครับ คิ้วนี่ซื้อขายกันอยู่ประมาณคู่ละสี่พันห้าเลยนะครับ ภายใน อันนี้เบาะ เอส อาร์ สาม Recaro คู่นึงต้องมี สามหมื่น สามหมื่นห้าก็มีนะครับ คอนโซลสีดำ หน้ากากแอร์สามปุ่ม ดูจากสภาพแล้วน่าจะทำแอร์เต็มระบบนะครับ แอร์ออโต้ พวงมาลัยท้าย อาร์ พวงมาลัยท้าย อาร์ เรือนไมล์ เรือนไมล์ก็ท้าย อาร์ ชุดคอนโซลกลาง ก็ครอบเบรกมือ อี เค เก้า เบรกมือ อี เค เก้า ครอบเกียร์ดำ วางแก้วหลุม ครบ หน้ากากแอร์หน้าดำ เลฟ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เลฟ หน้ากากแอร์หน้าดำสาม สามปุ่มธรรมดา เดี๋ยวต้องดูห้องเครื่องหน่อยว่าคันนี้ยัดเครื่องอะไรเข้าไป ครับ ส่วนห้องเครื่องเป็นเครื่อง b16 เอ ห้องเครื่องเดิมๆ เดิมๆเลยครับ เหมือนรถผมนะครับ เดิมๆ สะอาดมากห้องเครื่อง น่าใช้งานมาก เครื่องแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ผ่านการปรับแต่งอะไรเลยนะครับ เครื่อง กี้ไปถามเจ้าของมาแล้ว ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาเครื่อง b16 เอ ราคาปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่มาจากญี่ปุ่นก็ประมาณหนึ่งแสนถ้วน ประมาณนะครับ ประมาณ b16 เอ จะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องเดิมมันจะเป็นฝาดำ อันนี้เอาไปทำสีฝามา เป็นไงบ้างครับ สภาพ คันนี้ไม่ได้ถามราคาเลยว่าทางเต็นท์จะเปิดเท่าไหร่ คันนี้ได้ภายใน Type R แล้วก็ได้เครื่องเป็น b16 เอ เกียร์ธรรมดา ถือว่าทำมาเยอะพอสมควรคันนี้พวงมาลัย Type R นี่ก็พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย Type R ก็ขายกันอยู่ประมาณ หมื่นหกหมื่นแปดสองหมื่นก็มีแล้วแต่สภาพ ผมว่าสภาพนี้มันถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ดูจากด้านฝาครอบที่เขาเรียกว่าซาลาเปาครับ รอยต่ออย่างเงี้ย มันยังปิดสนิท เวลาผมไปซื้อพวงมาลัยมือสองผมจะสังเกตตัวนี้ก่อนเลยว่ามันจะชอบอ้าออก ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ซื้อ แต่เนี่ยสภาพนี้ถือว่าดีเลยนะครับ โอเคครับ นั้นเดี๋ยวผมดูรถรุ่นอื่นๆกันนะครับ